กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานขวัญใจชาวบ้านแรงงานทั่วไป คุ้มครองความปลอดภัยแรงงานทุกเขตสยามทั่วฟ้าเมืองไทย
กสร.คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน สวัสดีเจ้า ปิ๊กมาป้ากับสรุปผลการปฏิบัติงานในรอบประจำสัปดาห์ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดแม่ฮ่องสอน ระหว่างวันที่ 28 พฤศจิกายน ถึง 2 ธันวาคม 2565 โดยมีรายละเอียดต่างๆ ดังนี้เจ้า วันที่ 28 พฤศจิกายน 2565 สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดแม่ฮ่องสอน เข้าร่วมอบรมโครงการพัฒนาศักยภาพผู้ปฏิบัติงานด้านแนวปฏิบัติการใช้แรงงานที่ดี GLP ประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2566 ผ่านระบบคอนเฟอเรนซ์ โดยมีนายสมพศ กวางแก้ว รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานกล่าวเปิดการอบรมเจ้า วันที่ 29 พฤศจิกายน 2565 สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดแม่ฮ่องสอน ร่วมประชุมสภากาแฟจังหวัดแม่ฮ่องสอน ที่เรือนจำจังหวัดแม่ฮ่องสอน ตำบลปางหมู อำเภอเมือง จังหวัดแม่ฮ่องสอน เพื่อสร้างความสัมพันธ์อันดี และมีความสามัคคีระหว่างภาครัฐและภาคเอกชน และเป็นการประสานงานแบบบ่เป็นทางการ ในแบบบูรณาการ การทำงานร่วมมือ ผลักดันยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัดให้บรรลุผลสำเร็จตามวัตถุประสงค์ โดยมีนายเชษฐา โมสิกรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นประธานเจ้า วันที่ 29 พฤศจิกายน 2565 สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดแม่ฮ่องสอน เข้าร่วมประชุมคณะกรมการจังหวัดแม่ฮ่องสอน และการประชุมหัวหน้าส่วนราชการประจำจังหวัดแม่ฮ่องสอน เตื้อที่ 11 ที่ห้องคุณลุงประภาส ศาลากลางจังหวัดแม่ฮ่องสอน หลังใหม่จันซี เพื่อรับทราบนโยบายของผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน ตลอดจนข้อหารือราชการงานสำคัญต่างๆ ของจังหวัดแม่ฮ่องสอน โดยมีนายเชษฐา โมสิกรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นประธานเจ้า วันที่ 29 พฤศจิกายน 2565 สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดแม่ฮ่องสอน ร่วมกับสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดแม่ฮ่องสอน และงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลตำบลปาย จัดโครงการฝึกอบรมดับเพลิงขั้นต้นให้กับบุคลากรและลูกจ้างในสถานประกอบกิจการ ในพื้นที่อำเภอแม่ลาน้อย อำเภอแม่สะเรียง และอำเภอสบเมย จังหวัดแม่ฮ่องสอน ที่ศูนย์ป้องกันบรรเทาสาธารณภัย เทศบาลตำบลแม่สะเรียง อำเภอแม่สะเรียง จังหวัดแม่ฮ่องสอน มีผู้เข้าร่วมโครงการจำนวน 50 คน โดยมีนายตวงสิทธิ์ประทินสุขอำไพ ปลัดอำเภอฝ่ายความมั่นคงอำเภอแม่สะเรียง เป็นประธานเจ้า วันที่ 30 พฤศจิกายน 2565 สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดแม่ฮ่องสอน เข้าร่วมประชุมกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เตื้อที่ 7 ผ่านระบบทางไกลอิเล็กทรอนิกส์ แอปพลิเคชัน Zoom Cloud Meeting ที่ห้องสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดแม่ฮ่องสอน โดยมีนายนิยมสองแก้ว อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานเจ้า วันที่ 1 ธันวาคม 2565 สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดแม่ฮ่องสอน เข้าร่วมพิธีทำบุญและฟังเทศน์บทพระธรรมเทศนาเฉลิมพระธรรมเทศนาเฉลิมพระธรรมบารมี ในอุพินนมัตถจรกถา เฉลิมพระธรรมบารมี สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เตื้อที่ 16 เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 90 พรรษา 12 สิงหาคม 2565 ที่อาคารผู้สูงอายุชั้น 2 วัดพระธาตุดอยกองมู ตำบลจองคำ อำเภอเมือง จังหวัดแม่ฮ่องสอน โดยมีนายบันดลสมภาร ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นประธานเจ้า วันที่ 1 ธันวาคม 2565 สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดแม่ฮ่องสอน เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการขับเคลื่อนโครงการเพิ่มทักษะด้านอาชีพแก่นักเรียนที่บ่ได้เรียนต่อหลังจบการศึกษาภาคบังคับของจังหวัดแม่ฮ่องสอน ประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2566 ที่ห้องประชุมสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดแม่ฮ่องสอน เพื่อพิจารณาการดำเนินงานตามปฏิทินขั้นตอนของโครงการเพิ่มทักษะด้านอาชีพแก่นักเรียนที่บ่ได้เรียนต่อหลังจบการศึกษาภาคบังคับของจังหวัดแม่ฮ่องสอน ประจำปีพ.ศ. 2566 โดยมีนายประเสริฐจิตต์พลีชีพ รองผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นประธานเจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามข่าวสารต่างๆ ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดแม่ฮ่องสอน คนสำราญ งานสัมฤทธิ์ผล ประชาชนพึงพอใจ สวัสดีเจ้า